จะมารีวิวงานหน้าร้านค่ะสองฝานี้จะเป็นงานเนื้อฝาใช่วาล์วตัวเนื้อฝา แล้วก็ตัวนี้จะเป็นบาแข็งทางร้านจะขัดแต่งหน้าฝาให้ทุกฝา แต่ถ้ามันเยอะเกินเหมือนฝานี้ก็จะปาดไม่ได้ปาดเยอะเพราะว่าฝามันจะบาง แล้วนี่รีวิวลูกสูบ ทำเป็นหลบวาล์ว อันนี้ก็รีวิวลูกสูบนะคะ ของเรามีคว้านลูกสูบได้ จะเอาหลบเท่าไหร่ก็บอกช่างได้ อันนี้ฝา ET ใส่
ใส่วาล์ว RT 140
วาล์ว RT 104ฝาแข็งนะคะ แต่อันนี้ยังไม่ได้ทำนะ ยังไม่ได้ทำนะ ตอนนี้สองอันนี้เสร็จหมดแล้วนะ อันนี้ด้วย
อันนี้มาใหม่วันนี้เนาะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นงานมาใหม่วันนี้นะคะ รอต่อคิว อันนี้เราทำให้ตามคิวนะคะ แล้วก็อันนี้มีโครงมาจากจังหวัดสุพรรณบุรี
ทำอะไรโครงนี้
ตัวนี้เขาบอกว่าให้เช็คบ่าลูกปืนถ้าหลวมก็ตีบ่าใหม่แล้วก็ควานโครงเสื้อค่ะ
แต่ตอนส่งกลับเราก็จะห่อกันกระแทกไว้ให้